คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆลุยไปตกชิงหลิวหมายธรรมชาติหนองป่าไคร้หมายนี้เคยเป็นหมายทีเด็ดในตำนานจากปีก่อนๆปีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าหมายนะครับพร้อมกับสายฝนนะครับคืนนี้เราจะมา night match กันที่หนองป่าไคร้นะครับก็ผมเดินทางมานะครับมาถึงที่หมายตอนประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับเดี๋ยวเซตอุปกรณ์นะครับพร้อมลงนะครับเพราะว่าเขาให้ลงตอนเที่ยงคืนนะครับวันนี้นะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆมา night match นะครับที่หมายธรรมชาตินะครับหนองป่าไคร้นะครับบ้านสันปูเลยนะจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็หมายนี้นะครับเปิดในวันศุกร์นะครับที่ 16 นะครับ วันนี้เขาเปิดให้ลงเบ็ดตอนเที่ยงคืนนะตอนนี้ผมมาก็ เกือบ4 ทุ่มแล้วนะครับ ก็เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมเล่นเป็นคันระยะ 5.4 นะตกในลักษณะงาน ไม้ตายเบา 2 ตะขอนะครับ ชิ่งค่อนข้างยาวนะครับนะเน้นชิ่งยาวนะครับ เพราะว่าเป็นหมายธรรมชาตินะครับก็การกินก็อาจจะระแวงหน่อยนะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หน้าดินนี่น่าจะร่วมๆ60 กว่าท่านนะครับ แล้วก็ชิงหลิวอีกน่าจะประมาณ 30-40 นะก็วันนี้เซตไว้แล้วนะครับ ก็น้ำค่อนข้างลึกนะครับเพื่อนๆนะน้ำลึกอยู่ประมาณ 2 เมตร ครึ่งนะครับ2 เมตรครึ่งถึง2 เมตร 80นะครับนะค่อนข้างจะลึกนะครับ ผมเลยเลือกเป็นชุดใส่หน้าแบบ ไม้ตายนะไม้ตายเบานะครับ2ตะขอนะเซตไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับ ว่าจะกินอย่างไรนะครับ ก็หมายนี้ก็เป็นหมายในตำนานอีกหมายหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยมาล่าปลายี่สกนะครับปลายี่สกนะแล้วก็จะมีสวายงานลอยนะวันนี้เตรียม ชุดสปิวงานลอยมาด้วยนะ ปิวงานลอยมาด้วยนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเหมือนกับปีก่อนๆหรือเปล่านะครับ ปลาเขาบอกว่าปล่อยนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะก็เดี๋ยวเซตอุปกรณ์เสร็จเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อนะผสมเหยื่อกันก่อนนะครับผสมเหยื่อทิ้งไว้นะเพื่อทำการอ่อยนะครับ หมายธรรมชาติก็ต้องอ่อยหน่อยนะครับ ก็อ่อยก่อนตกสัก2 ชั่วโมงนะ ลุยกันเลย ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับ วันนี้ตกกลางคืนนะแล้วก็กลางวันนะฮะเข้ากลางวันของวันศุกร์ด้วยนะก็1 ซองครับครึ่งกิโลนะใส่หมดไปเลยนะ ก็ หมายธรรมชาติครับขาดไม่ได้ครับนะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับหมายธรรมชาติขาดไม่ได้นะผมจะใช้อยู่2กำมือเลยนะครับวันนี้นะ หมายธรรมชาตินะคูณเลยนะครับ2กำมือนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกม ปลาเกล็ดขาวนะครับ จะมีตะเพียนยี่สก นวลจันทร์นะครับ หลักๆนะแล้วก็ปลานิลนะครับปลาปลายนะแต่เขาบอกว่าปล่อยปลานิลเยอะอยู่นะแต่เราไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าทุกปีจะเป็นพวกปลา ยี่สกนะยี่สกจะเยอะนะ ก็ แดงเหนือเมฆครับใส่เข้าไปเลยครับ นิดหน่อยนะไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเหนือเมฆใส่เข้าไป ตัวนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ ก็วันนี้ชิงหลิวผมจะตกคันเดียวไปก่อนนะเดี๋ยว ถ้าเช้าๆนะค่อยว่ากันอีกทีนะ ชิ้นเกี่ยววันนี้มี2ตัวนะครับเพื่อนๆนะก็จะเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะกับ ตัวขนมปังนะครับเพราะว่าหมายธรรมชาตินะครับ ก็ขนมปังนะครับจะช่วย ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหมายนี้นี่ เขามีเลี้ยงเศษอาหารบ้างครับ ก็เลี้ยงในลักษณะเป็นเศษอาหารหรือว่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับก็จะกินพวก ใบหญ้าใบไม้นะครับนะ ไม่รู้จะกินอย่างไรเราก็เตรียมมานะครับแต่วันนี้เหยื่อสดไม่มีนะไม่ได้เตรียมมา ตัวนี้ก็ ใช้เป็นผงนะ ผงนิ่มๆนะครับเพื่อนๆนะ ผงนิ่มๆ ประมาณแบบนี้ฮะถือว่าใช้ได้แล้ว ตัวปิดเกมก็2ตัวนะครับก็จะเป็น ที่เกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกับขนมปังนะขนมปังก็จะใช้กับคู่กับหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะครับ ประมาณแบบนี้ฮะ ธรรมชาตินะ มันจะกินอย่างไรแล้วก็ ไม่รู้นะครับแต่เหมือนปีที่แล้วผมก็ตกแบบนี้นะก็ได้ตัวนะ ปีนี้ก็ลองตกเหมือนเดิมก่อนนะครับน่าจะเหมือนเดิมนะ มาแบบนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาแล้วก็ ตกได้เลยนะเดี๋ยวรอเวลานะครับ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆครับตัวนี้ผสมก็อัตราส่วนเหยื่อ1น้ำ1นะครับ เหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ จะทำเป็นรูดก็ได้หรือปั้นเม็ดก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ผมจะปั้นเม็ดมากกว่านะ ดูแล้วชัวร์กว่า ประมาณแบบนี้ฮะเดี๋ยวลุ้นกันรอเวลานะ
มาครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับมาลุยกันเลย เอาให้ลงเบ็ดเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนนะ ก็เดี๋ยวใช้เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปไปก่อนนะครับกลางคืนนะ2ตะขอนะ เที่ยงคืนก็ลงเบ็ดได้เลย นะลุยกัน ใส่เป็น2ตะขอ เยอะไปหน่อย อย่าอ่อยหน่อยครับอย่าอ่อยหน่อยไปลุยกัน ได้เวลาแล้วไปลุยเลยครับ
เสียนมาแล้วเนอะเสียนเนอะ เดี๋ยวข้าแล้วเนอะนี่
มา ลุ้นกันเปิดไฟหน่อยสิ
อ๋อไปให้มันเนาะ
ไฟหุ้มมัน
มา ลุ้นกันครับเริ่มตกเอ้ามีอาการครับ โอ้มาเลยครับแต้มแรกครับเพื่อนๆอุ้ยเหรอ ปลาอะไรไม่รู้ครับปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย แต้มแรกเป็น ปลาอะไรนี่ นวลจันทร์เล็กหรือเปล่า โอ้โหแต้มแรกปลาบ้าครับเพื่อนๆแตกเลยครับปลาบ้าครับแต้มแรกนะครับแหกหมานมาแล้วอู้ เก็บก่อนเก็บก่อนแต้มแรกแหกหมานครับปลาบ้า ปลาบ้าพี่นั่นเลย กินเมื่อคืนนะปลาบ้าเนี่ย ปลานี้มันชอบกินกลางคืนนะฮะ แต้มแรกแหกหมานครับเก็บก่อน
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทุ่นมีอาการตลอดเลยนะครับ
โดน
นั่นจัดมาอีกหนึ่งหน่วยครับ
โอ้ใหญ่ครับ
ลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าปลาตัวนี้นะครับจะเป็นปลาอะไรนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสู้มืออยู่นะครับมีไซส์นะตัวนี้นะ
เพียงหรือเปล่า เบ็ดไม่ได้ลงอย่าง โอ้ ตะเพียนใหญ่มาก เปล่า เพียนใหญ่ครับ สวยงามครับ อุ้ย เป็นปลานวลจันทร์นะครับเพื่อนๆนวลจันทร์ครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ เพื่อน นะ นวลจันทร์ครับไซส์สวยๆนะประมาณ 4-5 ขีดนะ สวยสวย
ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะตอนกลางคืนนะตัวนี้ก็เป็นนวลจันทร์นะครับเช่นเคยนะครับปีนี้อาละวาดหนักเลยนะครับแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนๆนะก็ประมาณ
นอกเลย
5-6 ขีดนะครับนะก็กินเรื่อยๆอาการทุ่นมีเรื่อยๆนะครับตอนกลางคืนนะแต่ตอนถ่ายก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวหลังจากตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเช้าเลยนะครับเพราะว่า กลางคืนนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆนะก็
ของ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับส่วนอากาศตอนนี้นะครับก็ฝนตกตลอดเลยนะครับนะทั้งคืนนะคืนนี้น่าจะทั้งคืนนะครับ
นวลจันทร์อารวาสครับปีนี้ โอ้ไซส์งามอยู่เนอะตัวนี้นะ ว้าวไซส์สวยไซส์สวย ต้องรอครับปลาน้อยมันนัก
มันดิ้นมาเจ้าแล้วนะ
น้อยมันนัก ปลาน้อยมันนักมาก
ลงไงลงงามงามหอย
เหมือนจันทร์กับไซส์สวยๆนะปีนี้อารวาสนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนะครับ นะมัน ถ่ายกลางคืนครับมันมองไม่เห็นนะเพื่อนๆนะ พรุ่งนี้ว่ากันอีกที
ตัดภาพมาชมบรรยากาศภาคเช้านะครับตอนนี้ก็7 โมงเช้านะครับเพื่อนๆนะเมื่อคืนนะครับปลาก็กินอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนถึงประมาณสักตี 2นะหลังจากนั้นก็เริ่มเงียบนะครับ
การกิน
ผมก็เลยหนีไปงีบหลับนะครับก็ตื่นมาอีกทีก็ประมาณ
กิน แจ๊บ
6 โมงกว่านะครับก็มานั่งตกอีกนะครับนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต้มแรกนะครับของภาคเช้านะครับมาแล้วครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับนวลจันทร์เช่นเคยนะปลาบ่อนี้นะครับเพื่อนๆสู้มือดีเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นหมายธรรมชาติที่น้ำค่อนข้างลึกนะครับปลาจะแรงเยอะนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นนวลจันทร์นะครับไซส์อยู่ประมาณเกือบโลนะครับเกือบโลนะตัวนี้นะสู้แรงดีมากๆครับ
โอ้ยา หายละชิบหายละชิบหายละนั้น
โอ้ย
หายละแอมโผล่นี่กัน มาแล้วครับแต้มแรกยามเช้านะแต่เมื่อคืนนี้ได้มา4 แต้มแล้วนะนวลจันทร์นะครับเมื่อคืนนะได้มา4แล้วนะ เช้านี้ก็ ตัวแรกครับเมื่อคืนก็มันมืดนะเลยไม่ถ่ายนะครับ นะไซส์สวยๆนะประมาณ5 ขีดนะ5 ขีด 4-5 ขีดตลอด
นี่ ของแท้
ปัดแปดเบ้ย
ว่าของเฮาว่าของเฮาเป็นได
เอาว่าแล้วจี่เข้าอีนะมันถึงไหม <laughs> ฉันเหยียบครับฉันเหยียบ เอาอยู่หัวอยู่
ช่วงสายๆนะครับเพื่อนๆนะปลาก็เริ่มกินห่างตัวนะครับก็กินประปรายนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศนะครับเมื่อคืนนะฝนตกทั้งคืนนะครับน้ำในบ่อก็เพิ่มปริมาณขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้นักกีฬาค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากๆนะเต็มพิกัดบ่อเลยนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับว่ายังจะพอมีตัวไหมนะครับ
เอาละครับ มาละเรือเมฆขึ้นแล้วครับ เปิดกล้องยังเปิดกล้องยัง เปิดแล้วพี่เปิดแล้วโอ้ว่าจะยี่สกเฮ้ยจัด
จัง
ใหญ่
นวลจันทร์ตัวนี้นะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับกินค่อนข้างแรงนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายที่ผมตามหานะครับวันนี้ผมมาตามหาปลายี่สกนะครับไซส์เก่าเนี่ยของบ่อนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆ 3-4 โลแล้วนะครับปลายี่สกนะก็ยังไม่ใช่เป้าหมายแต่ก็ได้ตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่านะครับสำหรับงานยี่สกนะครับนะปลายี่สกนะ
หวาน หวานแล้วไม่มีปัญหาเลย
วันโบนี่
ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ โลนะโล
แม่ยังดีนะเข้า
โอ้ยได้ จีนมันนั่นยังเข้าง่ายนี่ก็บ้า ปากครับ อันมันอ่อน ไซโรครับไซโรครับตัวนี้ไซใหญ่ เต็มปากมาจ้า เต็มปากมาจ้า ตัวนี้มันไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้ไซส์โลนะ ใหญ่ ไซส์โลครับไซส์โลนวลจันทร์ ซกมาแล้วปะ อีซกมาแล้วปะ อีซกอีซก
ปลายี่สกนะครับที่เราตามหานะครับเพื่อนๆมาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกนะ
ไปเด้อไปไหนเด้อ ตัวเป็นใหญ่เฮ้ย อีซกใหม่กันนี่
เป็นยี่สกนะครับไซส์น่าจะราวๆโลกว่านะครับน่าจะเป็นปลาใหม่นะครับตัวนี้นะ
อีซกใหม่เฮ้ย มาแล้วเม็ดมาเม็ดตัวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเนี่ยแม่นมันแต่เนี่ย
ปลาที่ปล่อยใหม่นะครับ
โอ้โหแต่มันไม่ใหญ่ไปเด้อไปเด้อ โอ้เฮ้ย มันบอกเข้าปากอะ
ปลาตัวนี้นะครับไม่เข้าปากนะครับ ติดตรงแก้มนะ มือไวไปหน่อยครับเพื่อนๆนะเลยทำให้เราพลาดปลายี่สกที่เราตามหาเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับ หลังจากที่ปลายี่สกหลุดไปนะครับ โซนของผมก็เงียบนะครับนะ ก็ตอนนี้ว่าจะถอนสมอแล้วนะครับ เพราะว่าตกมาตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ง่วงมากๆนะ ผลงานที่ได้วันนี้นะครับ ก็เป็นนวลจันทร์นะครับเพื่อนๆนะคละไซส์นะครับ หลายแต้มอยู่นะครับ แล้วก็มีปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลาบ้านะครับ ส่วนปลายี่สกนะครับที่ตามหานะวันนี้ถือว่ายังไม่สำเร็จนะครับ challenge ตามล่าปลายี่สกหนองป่าไคร้นะครับ ได้ตัวมาแล้วนะครับ แต่ทำหลุดไปนะครับ ก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับกับบรรยากาศฝนตกที่หนองป่าไคร้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ